กันไปได้จนมีความมั่นคงได้เลยส่วนท่านที่แต่งงานแล้วปีนี้ความรักของท่านดีอยู่แล้วจนทําให้บางครั้งท่านอาจละเลยให้ความสนใจกับความรักน้อยลงชีวิตหลังแต่งงานแล้วจึงดูเรียบง่ายบางคู่อาจดูจืดชืดก็มีเพราะฉะนั้นการสร้างเซอร์ไพรส์ให้กันบ่อยๆเพื่อทําให้ชีวิตมีความโรแมนติกมากยิ่งขึ้นย่อมเป็นเรื่องดีของการมีคู่หาเวลาเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมด้วยกัน ให้มีงานอดิเรกใหม่ๆก็ช่วยปรับปรุงให้ชีวิตมีสีสันมากยิ่งขึ้นการใช้ชีวิตคู่ต้องมีทั้งความอดทนและความเข้าใจซึ่งกันและกันก็จะประสบความสำเร็จได้สุขภาพในปี2565โชคชะตาที่ไม่มีอุบัติเหตุในปีนี้ย่อมส่งผลดีต่อสุขภาพของคนปีฉลูได้เป็นอย่างดีบางคนอาจมีความเจ็บป่วยเล็กน้อยอยู่บ้างเป็นครั้งคราว แต่ส่วนใหญ่สำหรับคนปีฉลูแล้วนั้น